ธีระเดช คิด
ค่ะ
วิชาไหนเรียงจากง่ายไปยาก
วิชานี้ง่ายที่สุดนะครับคือคณิตเพิ่มเติมต่อมาก็จะเป็นอิงซีอิงพื้นเรียงตามนี้เลย
โอ้โห แล้วคุณล่ะครับ
คณิตเพิ่มยากที่สุดในชีวิต
คณิตเพิ่มยากสุดอ่ะ แต่แล้วฉันบอกง่ายไปยากนะวิชาไหนเรียงจากง่ายไปยาก
อ้าว อิงสี่
24เรียงไงต่อ ก็
อิงพื้น
อิงพื้นก็
แล้วก็คณิตเพิ่มเติม
ส่วนของมุกอะนะ เรียงเหมือนเอ็กเลย
วิชาคณิตเพิ่ม
วิชาอะไรง่ายที่สุดวันนี้จากง่ายไปมาก
ไม่มี
มึงแป๊บนึงนะ สำหรับผมคิดว่าภาษาไทยเพิ่มง่ายเอาถ่ายกูสิอ่ะ สำหรับผมนะครับภาษาไทยเพิ่มง่ายที่สุดต่อมาก็จะเป็นประวัติวิชาที่ยากที่สุดของวันนี้ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองเย
เหมือน
้
แล้วคุณล่ะ
เอ็กเลยครับ
ของผมนะ ค่ะ ประวัติไทยเพิ่มแล้วก็วิทย์ พบประชากรหลากหลายที่กำลังจะตายในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้จากง่าย ไป ยากวิชาอะไรง่ายที่สุด
คณิตแล้วก็
แล้วก็อะไรแล้วก็อะไร จากง่ายไปยากนะคณิตง่ายสุดเหรอ
ไม่สิ สังคมเพิ่ม แล้วก็อะไรอ่ะอิงเอแล้วก็คณิต
ส่วนของมุกอ่ะนะ มุกอะคิดว่า สังคมเพิ่มอีกเอแล้วก็คณิต แล้วก็ไปถามเอ็กแต่ว่า เอ็กแม่งโคตรปิงลี่เฟมัสอะ มันนั่งเล่นเกมอยู่อ่ะ ครับ
ว่า
ง่ายไปมากวันนี้
ง่ายไปยากไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
สำหรับวิชาที่ง่ายที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นสังคมเพิ่มต่อมาก็จะเป็นอิงเอ
สังคม พีเอ
แล้วก็วิชาสุดท้ายก็คือคณิตพื้นครับ รักหยกนะครับมึงจะสู้ทำไม
ฮึบ
สำหรับผมนะครับวิชาที่ง่ายที่สุดสำหรับ
ยังไม่ได้ถามเลยแค่รีบ
เอ้า ไม่ก็มึงแบบภาคไปก็ได้
จากมาก ไปน้อยเฮ้ยไม่ใช่
จากง่ายไปยาก
<laughs>
อ่ะถามมาเลย
คุณคิดว่าวิชาไหนครับ
วิชาที่ง่ายสุดสำหรับวันนี้นะครับอังกฤษเพิ่ม
อ้าว
รองลงมาจะเป็นสังคมพื้น
อ่า
ยากที่สุดของวันนี้นะครับภาษาไทยพื้น
คุณนะครับ
อิงเพิ่มสังคมพื้นไทยพื้นครับ
ส่วนของมุกอะนะ ก็ เหมือนทุกคนเลยอิงพื้นไม่ใช่ได้สอบวันนี้ <laughs> อิงเพิ่มสังคม พื้น ไทยพื้น อ่ะ และวิชาที่ยากที่สุดจาก 12 วิชา เอามา2อัน
วิชาแรกคณิตพื้น วิชาที่สองไทยพื้นครับ
คณิตเพิ่มคณิตพื้นครับ
อังกฤษพื้น ไทยพื้นครับ จบ เฮ้ย
หนึ่งนัดยิงยิงสองครับผม ว้าย ครับ แต้มโดนนำยับเลยครับ